เอาจับ
โอ้
อ้าวเล่นแอลได้เล่นแอลได้
ย บัดนี้เพิ่นว่าลูกกะก่อนนอนบ่เต็มตาหน่วยพวกคนรวยมีแต่ใดผู้จนให้ได้แต่เงา
จับ เอ้ยสีเคอ
ตายบ่บ่ไหวว่า
อืม
คนเฮานี่ละเจ้าเกิดมาบ่คือกันเป็นกรรมไผกรรมมันที่เฮ็ดกันเอาไว้ ผมพรชัยมาขอแจ้งแทงใจให้คืออ่านเป็นพี่น้องห่วมบ้านกันแล้วให้ไตรตรอง
จับจับ
ฮักฮัก
คือคำว่าพี่และน้องอย่าแยกแบ่งศักดิ์ศรีจนหรือมีก็คือกันอย่าแบ่งปันชนชั้น เกิดเป็นคนเฮานั้นอาศัยกันมันจังแมนอย่าลบหลู่ดูแคลนสากดีนะกะว่าดอยอี
โอ้ยสวัสดีข้าว หาปากว่า
ผู้ลอยลอง
หาปลาก้อยอีก
อ่าก้อยมา
พันว่าหง
ก้อยไปซิวเจ้า
โอ้ยรวยกะยาเว้าโกงว่าโตเด่นโตดีแม่นว่ามีเงินหลายกะหลีกตายบ่มีผล
แล้วก็
คันว่าจนอย่า
เอาจวด
ว่า
ใจ
จวดจวด
บ่วงและขาวนะว่าบ่วงขาด
ท้องอมือให้เขายำ
บ่วงจนบิด
ทำต่อไปอย่าขานบ่นานมืออาจลำรวย
เฮ้ยบ่ธรรมดาเว้ย
เอาความดีเข้าช่วยประดับแน่บารมีอันความดีของคุณเรื่องทุกข์จนอย่ามาเว้าอันความดีมีคนเว้าสรรเสริญนั่นจังแมนมีเงินล้านเงินแสนบ่แม่นแนววัดสีดีให้ให้จื้อเอา
อืม จับจับ
ฮักฮัก
เอออยู่น้ำกันนั่นละเจ้ารวยหรือยากอนาถาคอยพึ่งพาอาศัยจังแม่นไทยผู้ใจกวง
เร่งจังหวะก็ กำลังสิก้อยปลาช่วง
ย้อนว่าดวงคนนั้น
เออเอาก้อยไปก้อยไป
เออก้อยปลาแล้วปลาซิว
ของไทยมัน นั้นแตกต่าง เส้นชีวิตคนทางแต่งเอาเองบ่ได้คือใจนั้น
เอาเล่นแอลนะเล่นแอลนะ
ปรารถนา
เออ อ
ฮับฮับ
เอ้ยบ่ธรรมดาสีเคอะเดี๋ยวดังคักๆเอาคลิปดิ
ได้เกิดมาห่วมฟ้าใต้ห่มโพไซ
รายการ <laughs> โอ้โห
แผ่นดินไทยของเฮา
เอาละควางจังหวัดนะ
เออเอาจวดเข้าไป
ว่าปีเหลือล้น รวยหรือจนหักกันไว้ทำดีไปอย่าได้ห่วง
เออบ่ธรรมดาแล้วเคอะ
ถวายแด่ในหลวง
จวดโพดเพิ่น
พอชาวไทยทั่วลา อย่ามัวแย่ง
แม่งแต่กัน
เอ้ยบ่ธรรมดาพุ่น
แข่งแต่ กัน
โอ้ยไหวแล้วกินกาแฟก่อน
นั่นละนา
มันหมด